วัดคอกวัว อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จากคำบอกเล่าของผู้สูงอายุในหมู่บ้านว่า บริเวณที่ตั้งวัดแห่งนี้นิยมใช้เป็นที่พักของขบวนวัวควายที่ชาวบ้านจะพาไปขายหรือย้ายถิ่นฐานจากเหนือสู่ใต้หรือจากใต้ขึ้นเหนือ บริเวณที่แห่งนี้เป็นจุดกึ่งกลางที่เหมาะแก่การพักค้างคืน เป็นที่รวมตัวกันเป็นจำนวนมาก จึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านคอกวัว และใช้เป็นชื่อวัดว่าวัดคอกวัว วัดคอกวัวได้รับการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการและความเห็นชอบของมหาเถรสมาคมให้จัดตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยการถวายที่ดินให้สร้างวัดของนายจร นางทองป้อม ศรีสมพงษ์จำนวน สิบสาม ไร่ สี่สิบ ตารางวา และด้วยแรงศรัทธาจากสาธุชน ร่วมกันก่อสร้างเสนาสนะพัฒนาศาสนสถานเพื่อใช้เป็นที่พำนักของสงฆ์และประกอบศาสนพิธี วัดคอกวัวมีเจ้าอาวาสรูปแรกคือ พระปลัดถวิล ต่อมาท่านได้อาพาธและมรณภาพลง ปัจจุบันมีพระครูสิริสุวรรณาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดราชชั้นเอก เจ้าคณะตำบลหนองโอ่ง เขตสอง ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดคอกวัว วัดคอกวัวได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อุโบสถวัดคอกวัว เป็นอุโบสถสองชั้น มีพระประธานศิลปะสมัยอู่ทอง หน้าตักกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นิ้ว เททองเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และได้อัญเชิญขึ้นเป็นพระประธานในอุโบสถชั้นสอง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ภายในอุโบสถชั้นล่างได้ถูกออกแบบให้เป็นพื้นที่ในการประกอบศาสนพิธีต่างๆ ไว้อย่างลงตัว มีพระพุทธรูปงดงามไว้ให้พุทธศาสนิกชนได้เคารพสักการะ วัดคอกวัวมีการจัดกิจกรรมตลอดทั้งปี เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของสาธุชนในพื้นที่และจากทั่วทุกสารทิศ ด้วยวิสัยทัศน์การพัฒนาของพระครูสิริสุวรรณาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดคอกวัว ทำให้วัดคอกวัวมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เกิดความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม นำพาความดีงาม ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองสู่สังคมและประเทศชาติสืบต่อไป สำหรับผู้ที่สนใจที่จะร่วมบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตกับการสร้างอุโบสถให้สำเร็จสวยงาม สามารถติดต่อโดยตรงได้ที่พระครูสิริสุวรรณาภรณ์เจ้าอาวาสวัดคอกวัว อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วัดคอกวัวมีการจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือตรงกับช่วงเทศกาลตรุษจีน พิธีตัดหวายลูกนิมิตวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา ร่วมงานบุญอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่วัดคอกวัว ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี